มาที่เรื่องนี้ค่ะขยายผลก็มีความคืบหน้าเรียบร้อยนะคะสำหรับกรณีที่มีภรรยาของตำรวจเนี่ยไปตบนะคะไปตบเป็นสาวบริการเป็นพนักงานนะคะที่ดูแลลูกค้าอยู่ที่ร้านหมูกระทะคุณผู้ชม คือเขาเรียกกัปตัน ก็จะ feel ดูแลลูกค้าบริการเสิร์ฟอาหารบริการเสิร์ฟเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งเธอคนนี้ถูกเข้าใจผิดว่าไปมีชู้ไปมีความสัมพันธ์ไปเป็นกิ๊กกับสามีซึ่งเป็นนายตำรวจของผู้หญิงคนนี้นะคะ
ค่ะ
แล้ววันนั้นเนี่ยนี่คือภาพวันเกิดเหตุนะคะฝ่ายภรรยาบุกมาคุยกันไม่กี่คำอะค่ะถามว่ารู้จักสามีฉันไหม เธอก็ถามกลับว่าเอาสามีพี่เป็นใครยังไม่ทันได้พูดกันนะคะก็ตบก่อนเลยนะคะก็เลยเป็นที่มาของการแจ้งความค่ะและเธอเนี่ยก็เรียกร้องบอกว่าเอ๊ะตำรวจช่วยกันหรือเปล่าทำไมภรรยาตำรวจนายนี้เนี่ยจ่ายค่าปรับแค่ห้าร้อยแล้วก็แยกย้ายกันไปเธอบอกเธอไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะอยากจะให้มาขอโทษเนี่ยอยากให้มาขอโทษที่ร้านด้วยซ้ำไปเพราะคุณมาทำให้ฉันเสื่อมเสียชื่อเสียงที่นี่แต่สุดท้ายค่ะขึ้นไปเจอกันที่โรงพักอีกรอบเจรจาไกล่เกลี่ยค่าสินไหมทดแทนกันเรียบร้อยนะคะแล้วก็มีการขอโทษพร้อมกับจับไม้จับมือกันแต่อยากให้ดูจังหวะขอโทษจริงๆไปดูด้วยกันค่ะ
อันนี้อันนี้ก็เราก็แบบเราทีนี้ที่ก็ไกล่เกลี่ยกันเรียบร้อยถามตรงๆก็พออันนี้เห็นหน้าได้ใช่ไหม ไม่ ไม่ใช่ไหมนั้นเอาอย่างนี้งั้นงั้นทุกคนนะหันหน้ามามาฝั่งนี้จะได้กล้องอะเขาจะอยู่ฝั่งนู้นเนาะแต่ว่าพี่เขาก็อยากได้ภาพที่เป็นภาพแบบว่า ไหว้ขอโทษ
พี่ต้อง
นี่แหละค่ะก็มีน้องนักข่าวนะคะอยู่ในพื้นที่ด้วยก็พยายามจะ จัดที่จัดทางให้นั่นแหละตอนแรกจะขอสัมภาษณ์นะคะแต่ฝ่ายของภรรยาตำรวจเนี่ยอุ้ยถ้าคุณผู้ชมได้เห็นหน้านะคือเธอขอไว้ว่าเป็นสิทธิ์ของเธอนะคะเธอไม่ให้เปิดเผยหน้า
ค่ะ อืม
นะคะแต่เราได้มีการไปดูต้นทางมาเนี่ยโอ้โหหน้าตาก็คือตึงแบบตึงตึงเปี้ยเลยคุณผู้ชมคือก็ไม่ได้ดูแบบประนีประนอมไม่มีการยิ้มแย้มเกิดขึ้นนะคะแล้วก็จังหวะที่นักข่าวเนี่ยบอกว่าขอสัมภาษณ์เธอก็บอกว่าไม่ให้สัมภาษณ์แล้วการยกมือไหว้เนี่ยก็คือยกมือไหว้แบบครึ่งวิไหว้เสร็จปุ๊บเนี่ยเธอก็เอามือลงแล้วก็จะเดินจากไปนะคะนักข่าวบอกเดี๋ยวพี่พี่เออเอองั้นขอภาพเป็นจับมือหน่อยได้ไหมนะคะเธอบอกว่าคุณอย่ามาอะไรเลยฉันขอโทษแล้วก็คือจบแล้วให้ไหว้อีกทีก็ไม่ไหว้แล้ว
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
อ่ะงั้นจับมือยอมจับมือสุดท้ายก็จับมือกันนะคะแล้วเธอก็เดินจากไปเลยเดินออกไปจริงๆนะข่าวมีจังหวะที่ตามไปถามตำรวจด้วยนะที่ที่บอกว่านะคะบอกว่าพี่ทำไมภรรยาหึงขนาดนี้พี่ไปทำอะไรไว้เปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะคุณผู้ชมคะจังหวะนี้อย่างที่บอกไปนะคะคุณเอนามสมมุติอายุ
อือฮึ ค่ะ อืม
ยี่สิบเอ็ด ปีเธอเป็นกัปตันร้านหมูกระทะโดนบุกไปตบแบบไม่รู้อีโหนอีเหน่ เรื่องเนี่ยมาจากแค่ว่ามีคนมานั่งกินข้าว แล้ววิดีโอคอลนะคะจะไปตามตำรวจคนเนี้ยสาสามีของของผู้ก่อเหตุเนี่ยมากินด้วยกันเธอก็เข้าไปโบกไม้โบกมือในกล้องอะค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
โอ้โห จังหวะนั้นภรรยาเขาเป็นคนรับอะค่ะ ก็เห็นเลยนะคะ ก็คิดว่าเธอเนี่ยมาอ่อยมามีอะไรกับสามีหรือไม่ ก็บุกมาที่ร้านหมูกระทะจนเป็นเรื่องเป็นราว หลังจากที่มาเจรจากันที่โรงพักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็มีการให้ค่าทำขวัญกัน หนึ่งหมื่น บาท สีหน้าสีตาค่ะ บึ้งตึงชัดเจนยกมือไหว้อย่างที่บอกครึ่งวิ ผู้สื่อข่าวก็บอกขอโทษใหม่ได้ไหมถ่ายไม่ทันเลยนะคะ ก็ไม่ยอมแล้วนะคะ เธอบอกไม่ยอมแล้ว
อืม
เต็มที่เดี๋ยวจะจับมืออย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวไปดูจังหวะนี้อีกที แต่ยังไงก็ไม่เห็นหน้านะคะ เราอธิบายหน้าไปแล้วนะ ว่าบึ้งตึงจริงๆค่ะ
หรอ อืม งั้นน้องขอถามสั้นๆที่เข้าไปเจรจากันเมื่อกี้ แสดงว่าเนี่ยแต่มองจากแววตายังยังเสียใจกันไม่ลง ไม่ไม่มันมันด้วยด้วยด้วยเนี่ยหน้างานจริงๆน้องก็เลยอยากถามไงพี่ อืม สรุปไกล่เกลี่ยกันว่ายังไงบ้างพี่ อืม
อืมเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะเห็นไหมคะนักข่าวก็บอกว่าดูจากหน้าแล้วอะเหมือนพี่ยังไม่ได้
ไม่ได้เคลียร์กันเลย
เออยังไม่ได้มีการอ่ะพูดตรงนักข่าวก็รู้สึกว่ายังไม่ได้ สำนึกในความผิดของตัวเองว่าตัวเองอะทำผิดกับเขานะคะหน้าตาไม่ได้รู้สึกผิดส่วนอีกคนนึงก็ยังบึ้งตึงอยู่เหมือนกันอ่ะเธอโดนตบก็เข้าใจได้นะคะก็มีการจับมือกันเนี่ยแหละค่ะแล้วก็หันมาบอกว่าถ่ายสิถ่ายยังให้ถ่ายไปเลยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยนักข่าวก็พยายามจะถามว่า
อืมอืม ค่ะ อืม
พี่ยอมรับแล้วใช่ไหมว่ามันเป็นความเข้าใจผิดกันเธอก็บอกว่าไม่ให้สัมภาษณ์ค่ะยังไงก็ไม่ให้สัมภาษณ์
ค่ะ
ก่อนที่จะเดินจากไปนักข่าวก็ช้อนเข้าไปที่ตัวต้นต้นเรื่องนะคะก็คือตัวสามีคือเป็นคนที่ทำให้หึงหวงเกิดขึ้นเนี่ยแหละว่าโอ้นายตำรวจท่านนี้เนี่ยท่านท่านมีพฤติกรรมยังไงครับเนี่ยทำไมภรรยาท่านหึงขนาดนี้แล้วจะเลิกหึงได้หรือยังนักข่าวก็พยายามจะตะโกนถามนะคะแต่ก็ไม่ได้มีการพูดคุยหรือว่ามีคำตอบอะไรโดยก็พึงพอใจกันละค่ะที่ค่าทำขวัญ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทส่วนเรื่องที่ตำรวจเนี่ยไปปรับเงินคู่กรณีแค่ห้าร้อยบาทก่อนหน้านี้นะคะเธอบอกว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดเพิ่งได้รับการชี้แจงว่าคดีนี้เป็นคดีอาญาสามารถฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายได้อีกจึงสบายใจขึ้นมากหลังจากนี้ก็จะกลับไปทำงานตามปกติค่ะแล้วก็ไม่เครียดแล้วด้วยนะคะในส่วนของตำรวจนะคะที่เป็นคนโทรวิดีโอคอลไปหาเนี่ยแล้วก็ให้นางสาวเอมาสวัสดีจนเกิดเรื่องเนี่ยก็บอกว่าผมผิดเองผมผิดเอง
ต้นเรื่อง
อ่าต้นเรื่องตัวจริงนะคะก็คืออ่าเมื่อกี้ไม่ใช่ต้นเรื่องขออภัยเมื่อกี้สามีเป็นคนกลางแล้วกันอ่ะเป็นคนกลางเพื่อนโทรตามนะคะเพื่อนโทรตามไม่ไม่หมายถึงสามีของเขานะคะเป็นคนกลางที่ทำให้ผู้หญิงสองคนนี้มามีปัญหามาเจอกันแต่ว่าต้นเรื่องตัวจริงเนี่ยเนี่ยคนนี้ค่ะก็คือตำรวจที่เป็นคนวิดีโอคืนนั้นนั่นแหละ
ค่ะเพื่อนโทรตาม อืม ค่ะ อืม
ที่เรียกน้องเนี่ยมาสวัสดีจนเป็นเรื่องเป็นราวกันแบบนี้เขาก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีเจตนาจะทำให้เกิดเรื่องค่ะแล้วเอเนี่ยก็ไม่ได้เป็นชู้กับรุ่นพี่ของตนด้วยวันนั้นเนี่ยแค่อยากชวนพี่ออกมา ติดต่อเข้าไปก็ไม่รับสายนะคะ ก็เลยส่งข้อความไป ก็เลยส่งข้อความล่าสุดพอมีเรื่องเนี่ยส่งข้อความขอโทษผ่านไลน์หลังจากนี้จะไม่วิดีโอคอลไปหาใครแบบนี้อีกแล้วค่ะ นี่เขาบอกแบบนี้เลย
ค่ะ
จะไม่โทรแล้วอ่ะ โทรไปแล้วทำให้บ้านเขาแตกร้าวกันแบบนี้ร้าวฉานอ่ะ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย